เอาละครับ สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆชาว Mobilelooper ทุกท่านนะครับ วันนี้อยู่กับผมนัทโยในรายการรีวิวแนะนำเกมมือถือน่าเล่นครับ และเราอยู่กันในเกม Skylander Ring of Hero ครับผม ต้องบอกเลยว่าไม่ได้ติดเกมไหนนอกจาก Summoner War เหมือนเกมนี้มานานมากแล้วนะครับ เป็นเกมที่เล่นเราเพลินมากๆ วันนี้ก็จะมารีวิวระบบการเล่นคร่าวๆ หลังจากที่ได้ลองเล่นไปประมาณ 3-4 วันนะครับผม แต่เป็น 3-4 วันที่ค่อนข้างหนักหน่วง เล่นแบบเยอะมากฮะ ตัวเกมครับจะเป็นแนว Turn Based RPG แต่ว่าจะเป็น Turn Based ที่ ไม่ได้แบบสลับกันตีแบบขนาดนั้น มันจะมีเขาเรียกว่าเป็น Mana Stone ที่เราจะต้องใช้ในการตีนะครับ มอนแต่ละตัวก็จะมี skill ที่เราต้องใช้ mana ที่ไม่เท่ากัน พวกตัวที่เก่งๆก็จะท่าแรงๆก็จะใช้ mana เยอะอะไรเงี้ย แล้ว mana จะมีจำกัดให้ใน turn หนึ่งประมาณแล้วแต่ด่านนะครับผม เป็นยังไงเดี๋ยวมาดูกัน อันนี้เป็นหน้าแรกครับผม เมื่อเข้ามาก็จะมีตัวละครของเรายืนอยู่นะครับผม ซึ่งตรงนี้เราสามารถเซตได้ที่มุมขวาบนครับ เป็น Lobby Team Information ก็เป็นหน้าแรกที่เราจัดตั้งได้ จะมี background เอามอนอะไรมายืนอะไรอย่างนี้ ก็แล้วแต่เราเลยครับผม วางได้สูงสุดก็ 4 ตัวพร้อมกับตัวฮีโร่ summoner นี่จะเป็นตัวผู้สาวก็ได้ ซึ่งนอกจาก monster แล้วเนี่ย ไอตัวเขาเรียกว่าอะไรนะ summon ผู้ควบคุม monster เนี่ยมีหลายตัวด้วยครับ มีประมาณ 3 ตัว skill ก็จะต่างกันออกไป อันนี้คร่าวๆนะฮะ เราจัดทีมแบบนี้ปุ๊บ ออกมา ในหน้าแรกครับผม เดี๋ยวจะอธิบายเมนูคำสั่งคร่าวๆแล้วกัน แต่ก็ต้องบอกก่อนว่า กว่าเราจะปลดคอนเทนต์ทั้งหมดได้นะครับเพื่อนๆ ก็จะต้องเล่น การผจญภัยเนี่ย Adventure ไปจนจบแบบ Easy ก่อน ถึง 10 นะครับผม แล้วก็มา Normal น่าจะเล่นไปประมาณ Normal 2-3 ด่านเนี่ย ก็จะปลด Speed เวลาเราฟาร์มเนี่ย มันจะเป็นคูณ 3 ได้นะครับ ทั้งนี้ทั้งนั้นก็ประมาณนั่นแหละ เล่นประมาณวัน 2 วัน ถ้าเล่นเยอะหน่อยนะครับ แล้วก็ เล่นปลดให้ถึง 2-3 จะปลดคอนเทนต์ทั้งหมดของเกมนี้ครับผม เริ่มแรกครับ เมนูแรกก็จะเป็น Skylander ก็คือตัว monster ของเรานั่นแหละ จะเรียกว่า Skylander นี่ เกมนี้จะมีธาตุเยอะมากนะครับผม มีทั้งหมด 10 ธาตุด้วยกัน เป็นหญ้า น้ำ ไฟ ลม ดิน แล้วก็เป็นเขาเรียกว่าอะไร หุ่นยนต์อะ mechanic ไอ้ดาวๆนี่ผมไม่มั่นใจว่ามันคืออะไร จำไม่ได้นะครับ แล้วก็มี Undead แล้วก็มีแสงมืดอะไรอย่างนี้ นะครับ แล้วก็จะแบ่งเกรดของ monster ออกเป็น Legendary นะครับผม Legendary จะเป็นสี นี่ สีทอง แล้วก็จะเป็น Heroic Heroic อยู่นี่จะเป็นสีม่วงครับ แล้วก็จะเป็นสีฟ้าเป็น Rare แล้วก็ Premium ต่ำสุด นี่ก็คือ Legend คือ 5 ดาว Heroic คือ 4 ดาว แล้วก็ Rare คือ 3 ดาว แล้วก็ พรีเมียมคือ 2 ดาวนั่นเองครับ เข้าใจง่ายๆแบบนี้แหละ ในหน้านี้พอเข้ามา Skylander ปุ๊บ ตัวละครของเราก็จะสามารถใส่ เขาเรียกว่ามันก็คล้ายๆ rune แหละครับผม ใส่ของใส่อาวุธ นี่ คล้ายๆ rune วิธีการหาก็ฟาร์มเอา แต่เกมนี้มันจะมาถึงจะยังไม่มีเป็นเซต เราจะต้องไปหาคัมภีร์ที่มันเป็นเซต มาใส่อีกทีหนึ่งมาเขาเรียกว่า power up ตรงนี้นะ enchant เพื่อที่จะให้มันเป็นเซตที่เราต้องการ อย่างเช่นอันนี้มันบอกว่าเป็นเซต fatal ก็จะทำให้ตีแรงขึ้นอะไรแบบเนี้ย ตอนนี้ผมยังไม่ได้เริ่มหานะ เกมนี้คอนเทนต์แบบ เยอะมาก อาจจะดูเหมือนคล้ายๆ Summoner War แต่ว่าค่อนข้างแตกต่างนะครับผม เนี่ยอาวุธใส่ได้ทั้งหมด 4 ช่อง แล้วก็ถ้าปลดอะไรไปเรื่อยๆ ก็จะใส่ได้เป็น 5 ช่อง 6 ช่องอะไรตรงนี้นะครับผม ต้องค่อยๆเล่นไป แล้วก็จะมี skill จะมีให้อัพ skill ด้วย การอัพ skill ก็จะต้องปลดนู่นปลดนี่ แล้วก็ต้องใช้หิน ในการอัพ skill นะครับ มันจะมีบอกอยู่ มันจะไล่ลำดับไปเพื่อนๆ ถ้าเป็นพวกมอนสีฟ้าเนี่ยก็จะใช้สีฟ้า ถ้าเป็นมอนสีเขียวก็จะใช้สีเขียวในการอัพ skill ถ้าเป็นมอน heroic ก็จะใช้สีส้ม เอ้ย สีม่วง เป็นมอน ระดับ legend ก็จะใช้สีส้ม อะไรแบบนี้นะ ต้องลองเล่นกันก่อน ไอ้พวกนี้ แล้วก็จะมี EVO ครับ EVO ก็คือเมื่อเรา เก็บเลเวลจนมันตัน จนมัน max อย่างตอนนี้ถ้าเรา max 60 ปุ๊บ เราก็จะมา EVO ก็จะเพื่อปลด max level ของมัน นะครับทำให้มันจะเก่งขึ้นนั่นแหละ แล้วก็จะมี Awaken ก็คือทำเป็นดาวม่วง แต่ดาวม่วงมันจะค่อยๆขึ้นมาทีละดวงนะครับผม ซึ่งมันก็จะปลดล็อก skill เพิ่มเข้ามา นี่ เห็นไหม ถ้าปลดเป็นดาวม่วง 6 ก็จะได้ skill อัปเกรดขึ้นมาครับ จาก skill แค่ heal ก็กลายเป็น อันไหนเนี่ย เป็น heal ที่ อะไรเนี่ย เพิ่ม endurance ด้วยนะครับผม endurance ก็คือระบบเกราะ เกมนี้ระบบแบบค่อนข้างเยอะหน่อยนึง แรกๆอาจจะงงแต่เล่นไปสักพักจะเข้าใจนะครับผม แล้วก็ระบบ Super Boost Super Boost นี่ก็คือถ้าเกิด เวลาเหมือนเราได้มอนมาตัวเดียวเนี่ย มันก็จะไม่มี boost อะไรเลย นะครับ อย่างเช่นพวก 5 ดาวเนี่ย ดูด้านขวาบนนะครับผม ถ้าจะปลด Super Boost มันจะทำให้ stat เราสูงขึ้น แล้วก็จะเป็นการปลดเพื่อให้เราอัพ skill ได้มากขึ้นด้วย นะ โอ้ยรายละเอียดเยอะมาก Transcend ก็เหมือนเป็นการตีบวกมอนครับผม บวกให้มันค่า stat หลักมันสูงขึ้น อย่างพวกแบบ accuracy อะไรเงี้ย สูงขึ้นแบบถาวรนะครับ นะประมาณนี้แล้วกันในหน้านี้ แล้วก็ถัดมาเป็น Portal Master ก็คือตัวละครของเราเองนะครับผม ว่าเราจะเล่นตัวไหนมีทั้งหมด 3 ตัวนะ ตอนนี้แต่ละตัวจะมี skill ความสามารถที่ต่างกันออกไป ตัวผู้หญิงรู้สึกว่าจะมี buff เพิ่มหลบหลีก ตัวผู้ชายจะเป็น buff โล่ไอตัวนี้ไม่ได้ใช้นะครับผม ก็เลยไม่รู้ ส่วนใหญ่เขาจะใช้ตัวผู้ชายกันนะครับจอร์ดแล้วก็ team formation ก็จัดทีมครับผม จัดตัว Portal ของเรา แล้วก็จัด monster ได้ 4 ตัว เอาตัวไหนไว้ตัวแรกก็มี lead skill นั่นเองฮะเมื่อกี้ลืมบอกไป Skylander แต่ละตัวเพื่อนๆเข้ามาดู skill กันได้นะฮะ เนี่ย กดค้างไว้จะเป็นการดู skill โอเค แล้วก็ summon ครับเกมนี้ แน่นอนเป็นเกมกาชาเพื่อนๆสามารถ summon ได้มีหลายตู้ แล้วก็ตู้ premium summon เนี่ยจะมีโอกาสออกทุกธาตุทั้งแสงมืดแต่ไอ้ตู้พวกเนี้ยมันจะออกตัวที่อยู่หน้าตู้แบบการไม่เชิงการันตี rate up นะ แล้วเวลาสุ่มเนี่ยถ้าสุ่มแบบพรีเมียมนะครับผม เดี๋ยวผมลองสุ่มให้ดูแล้วกัน สุ่มทีละอันมันจะมีให้เลือก4ธาตุแล้วก็ให้เรากดอีกทีหนึ่งแต่ถ้าสุ่มแบบ600แบบ5ตัวเนี่ยมันจะ random มาให้เราเลยนะ อันนี้เดี๋ยวผมลองให้ดูทีนึงก่อนแล้วกัน ปุ๊บ เนี่ย การสุ่มของเกมนี้ ปาม บีม แชปโอ้โห ได้แต่ธาตุที่ไม่ต้องการ ผมอยากได้ธาตุหญ้านะ งั้นเอาเป็นอะไรดีอะไม่รู้ว่าด้านไหนเก่ง เอาเป็นน้ำแล้วกัน อันนี้เขียวครับผม ก็คือ2ดาว วอร์มเชล โอเค นี่คือการ summon นะครับ ต่อมาก็มาดูโหมดการเล่นเลยละกัน เดี๋ยวเราเข้าไปเล่นใน Adventure แล้วกันครับ การผจญภัย ตอนนี้ผมติดที่ด่านบอส ค่าพลังผมสู้ไม่ได้ฮะ ชั้น normal เดี๋ยวผมลองเล่นชั้นนี้แล้วกัน ให้ดูระบบ ปุ๊บ นะผมเอา auto ออกก่อน อันนี้ครับ ก็เวลาเราจะโจมตีเนี่ย มันจะมีไอแถบมาหน้าด้านล่างตรงนี้ ที่ตอนนี้เหลือ1เต็ม10นะครับผม แล้วก็มอนเราจะมี <laughs> skill ที่ใช้ mana ไม่เท่ากัน ไอตัวนี้ใช้3อะไรเงี้ย มันก็จะมีขึ้นเขียวๆมาว่าใช้ได้คือท่าไหนบ้าง อย่างเช่นตัวนี้ใช้ได้ ก็ยิงไป machine gun ปั๊บ อันนี้ใช้ได้ครับ บอลโล่นี่ไม่เสีย mana แล้วก็เป็นอันจบ turn ไป เนี่ยแล้วมันจะมีบอกว่า พอได้ turn ปุ๊บรีมา4อันเห็นป่ะเราก็จะสามารถใช้ skill ได้ตามต้องการ อย่างตัวนี้ใช้1ครับผม แล้วเราเอาใครดีนี่ฟาดเข้าไปเลย แล้วกดเร่ง speed หน่อย speed ได้ถึงคูณ3ก็จะประมาณนี้ถ้า auto ก็ auto ได้เลย พอจะเข้าใจแล้วใช่ไหมฮะว่า แล้วยิ่งพอ turn ไปเยอะๆเท่าไหร่เนี่ยเราก็จะได้ mana มาเยอะขึ้นนะ เหลือก็เก็บเอาไว้ เจอบอส เนี่ย การเซตทีม monster ก็จะมีทั้งประเภท ตัว support ตัว attack นะครับผมแล้วก็เป็นตัว แท้งอะไรแบบเนี้ย โดยทีมผมตอนนี้โอ้ยมังกร heal ตายเฉยเลยนะ ทีมผมก็จะมีเป็นตัว heal แล้วก็ attack 2นะครับผม ตัว heal มีซูรูด้วย2ตัว เนี่ย โอ้ยโอ้ยโอ้ยยับจะรอดหรือเปล่าก็ยังไม่รู้เลย มันจะรอดยากแล้วทุกท่าน <laughs> โอ้ยบอสมันเกี้ยวกาดเหลือเกิน เอื้อตาย <laughs> เรียบร้อยฮะ นี่คือระบบการเล่นคร่าวๆดันมาตายโชว์ทั้งนั้น แล้วก็จะมี Challenger ครับผมก็จะเป็นเขาเรียกว่ามีทั้งเอาไว้ไต่หอนี่ไต่หอก็จะมีของรางวัลเพียบเลย แล้วก็จะมี Dark Subjection อะไรเนี่ย Subjugation ก็เข้าได้วันละ3ครั้งครับเข้าไปสู้ก็จะได้พวกเงินได้อะไรพวกนี้ แล้วมันจะตัดภายใน1วัน แต้มเรายิ่งเยอะก็จะยิ่งได้ของรางวัลเยอะนะฮะ นี่เขาก็จะมีบอกอยู่ ปึ๊บถัดมาครับผม Cyclops ก็จะเป็นการ ลงไปล่า rune นั่นเอง ยิ่งลงชั้นสูงๆก็จะมีโอกาสได้ rune 6ดาวนะครับผม ตอนนี้ผมลงไหวที่ชั้น4แต่ว่านานมาก ก็มีอันนี้ Enchant Scroll ก็คือที่ผมบอก เวลาได้ rune มาแล้วเราต้องมาฟาร์ม scroll เพื่อไปทำให้ rune ตัวนั้นอะเป็นเซต นะครับผม อันนี้ก็มี3ชั้นแต่เรายังลงไม่ไหว มันจะมีบอกอยู่ว่าค่าพลังเท่าไหร่ อันนี้บอก130,000ขั้นต่ำ ถึงจะพอสู้แบบสูสีนะครับ แต่ค่าพลังผมตอนนี้อยู่ที่ประมาณ100,000เอง ก็ต้องรอ up level อะไรพวกนี้อีกนิดนึง แล้วก็ด้านซ้ายครับ ดัน Awakening ลงได้วันละ10ครั้ง เอาไว้ Awakening ก็คือเพิ่มดาวม่วงให้กับ monster ของเรานั่นเอง และอันสุดท้ายอ่ะไม่ใช่อันสุดท้ายดิ และอันสุดท้ายครับผม Duel ก็คือ Arena นั่นเอง Arena จะมีให้วันละ 5 ครั้งหรือเปล่า ถ้าผมจำไม่ผิดนะ เขาบอกว่ามันจะรีทุกๆตอนเที่ยงคืนแล้วก็เที่ยงวันนะครับผม เที่ยงคืนกับเที่ยงวันรี Arena ก็จะได้ประมาณวันละ 10 ครั้งนั่นแหละ เข้าไปตีได้ จะเอาของมาแลก item ตรงนี้ได้นะครับ จะมี item อันนี้ที่เรียกว่า scroll legend อยู่เก็บสะสมประมาณ 2,500 ตี arena ทีนึงได้ประมาณ 10-20 นะ ก็เก็บกันเพื่อไป แลก 5 ดาวแท้ แบบสุ่มมาแล้วกัน ตีให้ดูไม่ได้ก็ต้องขออภัย แล้วก็พวกด้านขวาตรงนี้ก็เป็นภารกิจต่างๆนะครับที่เราทำแล้วก็มากดรับของได้เลย นี่ collect ภาพ นี่ ปึ๊บ เราจะไม่รับพวก energy นะฮะ เพราะว่ามันล้นมาก นี่เก็บกล่องเก็บกล่องเต็มเลย โอ้ผมไม่ได้มารับพวกนี้นานแล้วนะเนี่ย รับให้หมดเฮ้ยได้ gem มาอีก ก็ได้ gem อีก อุ้ยได้ gem ไม่มีหมดเลยเพื่อนๆ เกมนี้บอกเลยว่าสายฟรีก็เล่นได้แบบชิลๆนะ นี่ผมก็ยังไม่เติมก็ยังสามารถเล่นไปได้ไกลเรื่อยๆ อารมณ์คล้ายๆกับ Summoner War ครับ ถ้าใครเติมก็จะเก่งเร็วหน่อย ถ้าใครไม่เติมก็ต้องขยันฟาร์มเยอะๆ เล่นเยอะกว่าชาวบ้านเขาอะไรแบบนี้นะครับ ส่วนเมนูที่เหลือนะครับ ก็อยู่ในด้านขวาบนเนี่ยรวมไว้หมดแล้ว ก็จะมี Collection ก็คือ Monster ทั้งหมด ตอนนี้มอนอาจจะมีหลายธาตุก็จริง แต่ก็ยังมีไม่เยอะมากครับ เนื่องจากว่ามันไม่ได้แบบธาตุละสีหนึ่งมี 5 ตัว 10 ธาตุอะไรอย่างนี้ไม่ใช่นะ แต่ละตัวก็จะแบบ unique ต่างกันออกไปเลย นี่เข้ามาดูใน Collection ได้ ดูค่า stat ตอนแบบสุดแล้วมันเป็นยังไง ตัวไหนเก่งอะไรยังไง มันก็ตอนนี้นะครับ เนื่องจากเกมมันอยู่ในช่วงแรกๆ เราก็ยังไม่รู้ว่าตัวไหนมันเก่งอะไรยังไง นอกจากมาอ่าน skill แล้วก็ไปใช้งานจริง รวมไปถึงไปนั่งดูคนอื่น ดูคนอื่นแนะนำอะไรอย่างนี้ด้วยนะครับ ว่าตัวไหนเล่น combo กับยังไง ในส่วนของเรื่องธาตุเนี่ย ผมก็ไม่รู้ว่ามันมีแพ้ทางกันหรือเปล่านะ แต่เท่าที่ลองมันเหมือนแบบ มันก็ไม่ได้ขึ้นว่าแพ้ธาตุแล้วแบบตีแกนซิ่งอะไรแบบนี้เลย ก็เลยยังงงๆอยู่ว่ามันส่งผลอะไรบ้าง อาจจะแบบแค่หลงแค่ lead อะไรอย่างนี้หรือเปล่า แล้วก็เกมนี้ครับมอนแสงมืด มันจะ อัพลำบากกว่าชาวบ้านเขาในช่วงแรกๆ เพราะมันใช้ ของอัพที่ไม่เหมือนกันนะครับผม ใครได้มาอาจจะแบบ เท่ แต่ว่ากว่าจะเก่งนี่น่าจะต้องรอสักพักหนึ่ง นะฮะ แล้วก็จะมีพวก login event อะไรต่างๆ เพื่อนๆก็ เข้ามาดูได้แต่ละวัน อันนี้ใครที่ยังไม่ได้แบบเล่น 7 วันแรกเนี่ยเขาแจก ให้เราสุ่มได้แทบทุกวันเลยนะ แล้วก็มีใน inbox ปุ๊บ Inbox ก็คือของต่างๆที่เขาส่งมาให้ แล้วก็จะมีที่สำคัญก็คือเรื่องกิลแล้วก็เรื่อง add เพื่อนนะครับผม ตอนนี้ผมยังไม่มีกิลนะ ใครมีกิลว่างๆบอกด้วยนะ แล้วก็มี add เพื่อนก็ยังไม่ได้ add เช่นกัน add เพื่อนแล้วส่งของส่งอะไรพวกนี้ได้เป็นภารกิจรายวันนะครับผม แล้วก็จะมีเนี่ยภารกิจรายวันถ้าทำครบ ก็จะมีพวกเพชรแจกอยู่แล้วนะฮะ เนี่ยมันมีบอกอยู่ คือแจกเพชรวันหนึ่งเนี่ย รวมๆแล้วก็น่าจะประมาณ100กว่า เปิดได้ตัวหนึ่งอะนะ นี่ก็พยายามทำภารกิจให้มันครบทุกวันแล้วกัน ที่เหลือก็มาเก็บกดรับเอา โอเค ก็จะประมาณนี้แล้วกันครับ เป็นรีวิวคร่าวๆของเกม Skylanders Ring of Heroes นะครับผม ก็ถ้าใครที่ยังไม่เคยเล่นลองโหลดให้กันดูครับ ผมบอกเลยว่าเกมนี้โอเคสนุกเลยนะ ผมค่อนข้างชอบ แล้วก็ถ้าใครที่เคยเล่นแล้วก็มาคอมเมนต์แนะนำกันได้ว่าผมควรจะทำยังไงต่อไปยังไงต่อดีนะ แต่เท่าที่เล่นตอนนี้มันก็เหมือนแบบค่อยๆอัพ มันก็สนุกดีนะ ตรงไหนไม่ผ่านก็กลับไปฟาร์ม อะไรแบบเนี้ย โอเค เท่านี้ก็ขอตัวลาไปก่อนครับ ใครที่ชื่นชอบการรีวิวของผมก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe เป็นกำลังใจให้กันด้วยครับ พร้อมทั้งอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนไปด้วย เวลามีคลิปใหม่ๆมาจะได้ไม่พลาดกัน นี้ไปก่อน บ๊ายบาย สวัสดีครับ